ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับใน spoil BERSERK EP ที่ 72 ก่อนจะไปฟังบายสี spoil นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสี spoil BERSERK ใน EP ที่ 72 กันเลยดีกว่าครับ ดวงตะวันที่ค่อยๆกลืนหายเข้าไปในกลุ่มเมฆ มันคือสัญญาณอันตราย ที่กัดรับรู้และรู้สึกได้ กัดมองเหล่าวิญญาณคนตายที่ค่อยๆเปิดเผยตัวขึ้นมาทีละดวงอย่างกังวลใจ ในเวลานี้มันดูจะไม่มีทางออกใดๆเลยสำหรับกัดภายในกรงขังที่ถูกพันธนาการทั้งมือและเท้า อีกทั้งปราศจากเกราะและอาวุธใดๆกัดคิดอย่างกังวลใจในสถานการณ์ที่เขาได้กำลังเผชิญอยู่ แต่ทันใดนั้น ผู้ช่วยเหลือกัดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขากระโดดหมุนตัวลงมาต่อหน้ากัดพร้อมกับกุญแจที่อยู่ในมือ เขาคือแพ็ค ผู้ใช้หญ้าหนามเป็นอาวุธ กัดดูจะอุ่นใจขึ้นมาบ้างที่เห็นแพ็คพร้อมกับกุญแจในมือที่แพ็คแอบขโมยมา กัดบอกให้แพ็ครีบปล่อยตัวเขาให้เป็นอิสระ แต่แพ็คปฏิเสธกัดอย่างติดตลกที่จะช่วยเหลือกัด เว้นแต่กัดจะพูดขอบคุณเขา กัดอยากให้แพ็คมองข้ามเรื่องหยุมหยิมและรีบช่วยเหลือเขาในทันที แต่แพ็คที่ขู่กัดว่าจะจากไป มันทำให้กัดไม่มีทางเลือก เขายอมจำนนและกล่าวขอบคุณแพ็คอย่างง่ายๆ แต่แพ็คดูจะยังไม่พอใจกับคำขอบคุณนั้นของกัด เขาสั่งให้กัดพูดเยินยอเขาให้มากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นที่พอใจ และในที่สุดกัดก็ได้รับการปล่อยตัวโดยท่านแพ็ค เมื่อเป็นอิสระแล้ว กัดก็รีบไปเอาอาวุธและเกราะของเขาที่เต็นท์พักของฟาเนเซ่ในทันที โดยในระหว่างทาง กัดพบว่าเหล่าภูตผีเริ่มออกมากันมากขึ้น แพ็คได้ตรงเข้าขัดขวางภูตผีเหล่านั้นเพราะความสำคัญผิด แต่ในยามกลางคืนที่ไร้แสงแดด ภูตผีเหล่านี้จะดุร้ายกว่าในเวลากลางวันมาก พวกมันไม่ได้กลัวแพ็คเหมือนอย่างเคย อันตรายที่ไล่กระชั้นเข้ามามันทำให้กัดต้องรีบทำเวลา กัดมองว่าการเอาอาวุธและเกราะของเขาที่อยู่ในเต็นท์ของฟาเนเซ่ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะนอกจากฟาเนเซ่จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอแล้วเขายังจะสามารถจับตัวของเธอเป็นตัวประกันในยามที่หลบหนีได้อีกด้วย ซึ่งแพ็คที่อ่านใจกัดได้เขาก็ดูจะไม่แปลกใจในความคิดของกัดสักเท่าไหร่ เมื่อไปถึงเต็นท์พักของฟาเนเซ่ กัตดูจะแปลกใจมาก ที่เต็นท์ของแม่ทัพอย่างฟาเนเซ่กลับไม่มีทหารอยู่เวรยามเลย แต่เมื่อกัตเข้าใกล้เต็นท์พักของเธอ ทั้งกัตและแพ็คก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง ดังออกมาจากภายในเต็นท์ และเมื่อทั้งคู่มอดเต็นท์เข้าไปด้านใน เขาก็รู้สาเหตุ ทำไมบริเวณนี้จึงไม่มีทหารยาม เวลานี้คงเป็นเวลาส่วนตัวของเธอ ฟาเนเซ่อยู่ในลักษณะที่ไม่สำรวมนัก ร่างกายท่อนบนที่เปลือยเปล่า และสวมกางเกงเพียงตัวเดียว เธอใช้แส้ฟาดไปที่หลังของตัวเองต่อหน้ารูปปั้นเหยี่ยว กัตและแพ็คที่แอบมองดูอยู่ต่างงุนงงสงสัย กับการกระทำของฟาเนเซ่ และหลังจากที่เธอฟาดแส้จบลง ฟาเนเซ่ก็ได้คุกเข่าสวดมนต์ภาวนาต่อหน้ารูปปั้น กัตได้เดินมาหาเธอจากทางด้านหลัง ฟาเนเซ่ดูจะรับรู้ได้และหันกลับมามองอย่างสงสัย ก่อนจะพบว่า กัตได้เข้ามาภายในเต็นท์และยืนต่อหน้าของเธอแล้ว เธอลุกขึ้นพร้อมกับถอยหลังอย่างตกใจ แต่ก่อนที่ฟาเนเซ่จะทันพูดอะไรออกมา กัตก็ได้ใช้สันมือสับไปที่คอของเธอ จนฟาเนเซ่หมดสติไปในทันที กัตรีบจัดแจงสวมเกราะและติดอาวุธของเขาอย่างเร่งรีบ แพ็คได้เตือนกัตถึงอาการบาดเจ็บ ว่าถ้าหากกัตออกแรงต่อสู้มากเกินไปในเวลานี้ บาดแผลของเขาก็จะกลับมาเปิดขึ้นอีก กัตได้ลองทดสอบดาบในมือ ก่อนจะพบว่าแม้บาดแผลบนแขนของเขาจะดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ในเวลานี้มันก็ยังไม่สามารถทำให้เขาใช้ดาบได้อย่างเต็มที่ แต่ทันใดนั้น อัศวินคนหนึ่งได้เข้ามารายงานต่อฟาเนเซ่ถึงการหายตัวไปของนักรบดำ กัตพุ่งเข้าจัดการอัศวินคนนั้นทันที เขาจัดการมัดมือและเท้าของฟาเนเซ่เพื่อจับเป็นตัวประกันสำหรับเปิดทางหนี โดยที่เขาไม่ลืมที่จะเอาเบเฮลิตที่ถูกยึดไปติดมือกลับมาด้วย กัตเผาเต็นท์ของฟาเนเซ่จนทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้น เหล่าอัศวินต่างตรงมาที่เต็นท์พักของฟาเนเซ่ก่อนจะพบว่า ฟาเนเซ่ถูกจับเป็นตัวประกัน ทุกคนต่างประหลาดใจมากที่เห็นกัตสามารถหลุดรอดจากกรงขังมาได้ กัตบอกให้เออร์ทานช่วยเปิดทางให้กับเขา โดยมีฟาเนเซ่เป็นหลักประกัน เออร์ทานที่ทำอะไรไม่ได้ เขาได้บอกให้ทุกคนเปิดทางให้กับกัตเพื่อแลกกับความปลอดภัยของฟาเนเซ่แม่ทัพของเขา กัตเดินไปยังม้าที่ผูกติดไว้กับหลัก เขาใช้มีดตัดเชือกพร้อมกับใช้คบไฟในมือเผาหางม้า ม้าที่ถูกเผาหางต่างวิ่งอาละวาดไปทั่วแคมป์พัก อีกทั้งยังทำให้เหล่าอัศวินไม่มีม้าที่จะไล่ติดตามเขาไปได้ กัตเหลือม้าไว้เพียงตัวเดียวสำหรับการหลบหนี เขาจับฟาเนเซ่พาดขึ้นบนหลังม้าก่อนที่เขาจะขึ้นขี่ม้าหลบหนีไป เออร์ทานได้บอกให้เหล่าอัศวินทุกคนรีบจับม้าที่กำลังอาละวาดเพื่อไล่ติดตามกัต แต่เออร์ทานก็ได้สังเกตว่ามีใครคนหนึ่งได้ขี่ม้าและไล่ติดตามกัตไป เซอร์ปิโก้คืออัศวินคนแรกและคนเดียวในเวลานี้ที่ไล่ตามกัตไป เขาไล่ติดตามกัตเพื่อช่วยเหลือฟาเนเซ่ โดยมีหน้าไม้และดาบที่เหน็บเอวมาด้วย ในความมืดกัตควบม้าไปตามทางรกร้างที่ว่างเปล่า โดยมีแพ็คที่ตำหนิกัตถึงการที่กัตเผาหางม้าเพื่อเอาตัวรอด แต่ในขณะที่กัตและแพ็คกำลังล้อเล่นกันอยู่นั้น ฟาเนเซ่ก็ได้ตื่นขึ้นด้วยท่าทีที่ตกใจ กัตได้เตือนฟาเนเซ่ว่าถ้าตกจากหลังม้าในขณะที่ถูกมัดไว้แบบนี้มีแต่ตายสถานเดียวเท่านั้น แต่แพ็คก็ได้เข้าไปปลอบฟาเนเซ่พร้อมกับแนะนำตัว แต่เธอกลับมองข้ามแพ็คและหันไปหากัต เธอขู่กัตถึงโทษของเขาที่ทำหยามเกียรติแม่ทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ กัตใช้มือเคาะไปที่หัวของฟาเนเซ่พร้อมกับบอกให้เธอหยุดโวยวายและดิ้นต่อสู้ อีกทั้งกัตเองก็มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะสอบถามฟาเนเซ่เช่นกัน แต่ฟาเนเซ่เธอมองว่าการถูกกัตจับเป็นเรื่องที่เสียเกียรติและน่าอับอาย เธอดิ้นรนและกรีดร้อง แต่ในครั้งนี้ กัตไม่เตือนฟาเนเซ่ด้วยคำพูดอีกเป็นครั้งที่สอง เขาจับตัวของฟาเนเซ่ห้อยหัวเลียดไปกับพื้นที่เต็มไปด้วยก้อนหิน ก่อนที่เขาจะดึงเธอกลับคืนมาบนหลังม้าเช่นเดิม ซึ่งการขู่นี้ก็ดูจะได้ผลเกินคาด ฟาเนเซ่สงบนิ่งในทันที มีแต่แพ็คเท่านั้นที่โวยวายต่อว่ากัตที่ทำรุนแรงกับฟาเนเซ่ที่เป็นผู้หญิง แพ็คได้เข้าไปแนะนำตัวกับฟาเนเซ่อีกครั้ง แต่แพ็คกลับรับรู้ได้ถึงแรงอาฆาตของฟาเนเซ่ผ่านความคิดของเธอ เธอไม่ได้สนใจแพ็คที่อยู่ต่อหน้าเลย แพ็คพยายามดึงดูดความสนใจของฟาเนเซ่ แต่ฟาเนเซ่ก็ยังไม่สนใจแพ็คอยู่เช่นเดิม แพ็คได้ดึงฝีปากของฟาเนเซ่เพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง ฟาเนเซ่หันกลับไปต่อว่ากัตในทันที เพราะเธอเชื่อว่า กัตคือคนที่แกล้งเธอเมื่อครู่ กัตหันไปถามสาเหตุกับแพ็คที่แกล้งฟาเนเซ่ แพ็คบอกข้อสรุปของเขาให้กัตฟังว่า ฟาเนเซ่ไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของเอลฟ์ได้ และที่ด้านหลังของกัตในเวลานี้ เซอร์ปิโก้ที่ไล่กัตทันและอยู่ในระยะการโจมตีของหน้าไม้ เขาวางลูกดอกบนรางหน้าไม้พร้อมกับเล็งไปที่กัต แววตาของเซอร์ปิโก้ในตอนนี้ไม่มีแววตาของหนุ่มขี้เล่นคนเดิม แววตาที่มุ่งมั่นและจริงจังกว่าปกติของเขาเพ่งมองฝ่าความมืด โดยนิ้วมือข้างหนึ่งกำลังเหนี่ยวไกของหน้าไม้ แต่ก่อนที่เซอร์ปิโก้จะทันเหนี่ยวไกหน้าไม้ในมือ ทันใดนั้นเขาก็ตื่นรู้และพบว่าในตอนนี้ เขาถูกลายล้อมไปด้วยเหล่าวิญญาณที่พุ่งมาจากทางด้านหลังของเขา วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้ทำอันตรายกับเซอร์ปิโก้ หากแต่พวกมันกำลังไล่ติดตามอะไรบางอย่างที่น่าสนใจกว่าเขา เซอร์ปิโก้มองร่างวิญญาณเหล่านั้นลอยผ่านเข้าไปอย่างตื่นตกใจกับสิ่งที่เห็น แต่ม้าของเซอร์ปิโก้มันดูจะรับรู้ได้ถึงวิญญาณเหล่านั้นเช่นกัน มันตื่นตกใจและพยศจนเซอร์ปิโก้ตกจากหลังของมัน หลังจากที่เซอร์ปิโก้ตกจากหลังม้ามานั่งอยู่บนพื้น เขาเงยหน้าขึ้นมองกัตที่อยู่เบื้องหน้า ก่อนจะพบว่าวิญญาณที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ได้หายไปหมดแล้ว ในระหว่างที่กัตกำลังควบม้าหนีอยู่นั้น เขาสงสัยในคำพูดของแพ็กก่อนหน้านี้ที่ว่าฟาเนเซ่มองไม่เห็นเอลฟ์อย่างแพ็ก แพ็กได้อธิบายว่ามีคนหลายประเภทที่มองไม่เห็นเอลฟ์หรือกายละเอียดบางจำพวก คนเหล่านี้มักสนใจและยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองถือว่าถูกจนมองข้ามบางสิ่งบางอย่างไป สิ่งที่คนเหล่านี้สนใจและยึดมั่นถูกเรียกรวมๆว่าความเชื่อความศรัทธา แพ็กอธิบายง่ายๆว่า ถ้าเราสนใจแต่ทางเดินด้านหน้าเพียงอย่างเดียว เราจะไม่ทันสังเกตเห็นอะไรบนพื้น เช่นมดหรือแมลงที่อยู่บนพื้นที่เราก้าวข้ามไป ความเชื่อมั่นศรัทธาที่มั่นคงนี้ มันเหมือนกับกำแพงที่ปิดกั้นความรู้และความเข้าใจอื่น มันไม่ต่างกับน้ำที่เต็มล้นอยู่ในแก้ว ฟาเนเซ่เองก็กำลังทำในสิ่งเดียวกันนี้ เธอไม่สนใจเอลฟ์หรือแม้แต่เชื่อว่าพวกมันมีอยู่จริง และด้วยเหตุนี้เธอจึงมองไม่เห็นแพ็ค ฟาเนเซ่ดูจะประหลาดใจอย่างมากที่เห็นกัตพูดคุยคนเดียว แต่นั่นก็เพราะว่าเธอมองไม่เห็นเอลฟ์ การถูกมองข้ามมันทำให้แพ็ครู้สึกข้องใจอยู่บ้าง เขาลงมือแกล้งฟาเนเซ่ที่มองข้ามเขาไป แต่ฟาเนเซ่กลับคิดว่ากัตคือคนที่แกล้งเธอ แต่ทันใดนั้นแพ็คก็ได้ร้องเตือนกัต ถึงเลือดที่ไหลซึมออกมาจากรอยตีตา ซึ่งกัตเองก็รู้และเข้าใจดี เขาจับดาบในมือเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับเหล่าภูตผี พร้อมกับพูดถึงการไล่ล่าที่กำลังจะถูกไล่ตามทัน ฟาเนเซ่คิดว่าสิ่งที่กัตพูดถึงคือกองทัพอัศวินโซ่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไล่ล่าติดตามเขาเพื่อช่วยเหลือเธอ แต่สิ่งที่ไล่ตามกัตจนทันในเวลานี้ มันไม่ใช่พวกของฟาเนเซ่ มันคือดวงวิญญาณคนตายที่ไล่ติดตามกัต ฟาเนเซ่พยายามเพ่งมองฝ่าความมืด ดูสิ่งที่เธอเองก็ไม่เข้าใจ กัตใช้ดาบในมือฟันร่างภูตผีวิญญาณเหล่านั้น เขาต่อสู้พร้อมกับคำนวณถึงสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้ ว่าจะต่อสู้กับเหล่าวิญญาณ ได้ตลอดจนถึงเช้าหรือไม่ แต่ฟาเนเซ่ที่พยายามมองฝ่าความมืดเพราะตัวเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมกัตต้องฟาดดาบไปมาในอากาศ แต่ทันใดนั้นเธอก็พบว่า ในความมืดมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่าง ที่เธอไม่เคยเห็นและรู้จัก สิ่งนั้นมันได้สัมผัสที่ใบหน้าของเธอ ก่อนที่ดาบของกัต จะแทงทำลายสิ่งนั้นให้ละลายหายไปต่อหน้าของฟาเนเซ่ กัตได้บอกให้ฟาเนเซ่เปิดใจและเปิดตาดู สิ่งที่เป็นจริงยิ่งกว่ารูปปั้นที่เธอเคารพบูชา มันคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับโลก สิ่งนี้คนทั่วไปเรียกมันว่าปาฏิหาริย์ กัตพยายามไล่ฟันเหล่าวิญญาณที่ไล่ตามติดตัวเขา ก่อนที่เขาจะสังเกตได้ว่า ม้าที่เขาขี่อยู่ในตอนนี้มันไม่สามารถรับแรงเหวี่ยงดาบพร้อมกับบรรทุกคนถึง2คนได้ในเวลาเดียวกัน อีกทั้งฟาเนเซ่ที่เริ่มโวยวายและดิ้นรนอีกครั้ง มันทำให้ม้าถึงขีดจำกัด แต่ก่อนที่ฟาเนเซ่จะล่วงตกจากหลังม้ากระแทกเข้ากับโขดหิน กัตได้ลงจากหลังม้าที่กำลังล้มกระโจนเข้าอุ้มร่างของฟาเนเซ่เอาไว้ ฟาเนเซ่ได้ถามกัตว่าทำไมเขาถึงช่วยชีวิตเธอเอาไว้ กัตได้บอกกับเธอว่าเขามีคำถามบางอย่างที่อยากจะให้เธอตอบ และคำถามนั้นก็คือ ทำไมพวกฟาเนเซ่จึงต้องไล่ล่าตามจับเขา ฟาเนเซ่ไม่ตอบคำถามนั้นของกัต แต่เธอกลับวิ่งหนีหายเข้าไปท่ามกลางความมืด โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าด้านหน้าของเธอคือกลุ่มของหมาล่าเนื้อจรจัดอาศัยอยู่ มันส่งเสียงเห่าพร้อมกับแยกเขี้ยวคำรามขู่ฟาเนเซ่ แต่ในระหว่างที่กัตได้เข้ามาไล่หมาเหล่านั้น พวกเหล่าภูตผีก็ได้เข้ามาสิงสู่หมาล่าเนื้อเหล่านั้นทันที และในเวลานี้ พวกหมาเหล่านั้นดูจะไม่ใช่หมาล่าเนื้อธรรมดาอีกต่อไป ใบหน้าที่ดูคล้ายกับมนุษย์ ดวงตาที่ปูดโปนและมุ่งร้าย ฟาเนเซ่มองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่เชื่อในสายตาของตัวเอง เรื่องภูตผีและวิญญาณ มันไม่มีทางที่จะมีอยู่จริง กัตพูดพร้อมกับยิ้มเยาะให้กับแนวคิดของฟาเนเซ่ ถ้าสิ่งที่ฟาเนเซ่เฝ้าสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานเพื่อขอปาฏิหาริย์แล้วล่ะก็ สิ่งที่อยู่ต่อหน้าเธอในเวลานี้ มันก็คือปาฏิหาริย์ด้วยเช่นกัน ถ้าคิดว่าพระเจ้ามีอยู่จริง มันก็คงไม่แปลกอะไร ที่จะมีภูตผีและวิญญาณ เหล่าหมาล่าเนื้อที่ถูกสิงสู่ได้เข้าพุ่งโจมตีกัตและฟาเนเซ่ แต่กัตก็ใช้ดาบยักษ์ในมือฆ่าฟันเหล่าภูตผีในร่างหมาทันที ถึงแม้ว่าหัวจะขาดกระเด็นออกจากร่าง แต่มันก็ยังสามารถพุ่งเข้าหาฟาเนเซ่อย่างหิวกระหาย ก่อนที่กัตจะใช้กำปั้นเหล็กบดขยี้หัวของภูตผีที่สิงอยู่ในร่างของหมาจนแหลกเละคามือ กัตบอกให้เธอตั้งใจดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าตรงไปยังหมาล่าเนื้อเหล่านั้น เพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ฟาเนเซ่เรียกมันว่าปาฏิหาริย์ ฟาเนเซ่มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของเธออย่างไม่เข้าใจ มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยคิดฝันว่าจะมีอยู่จริง ความหวาดกลัวนั้นมันทำให้เธอนึกไม่ได้แม้แต่บทสวดมนต์ที่เธอเคยสวดแล้วเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ร่างของหมาที่หัวขาดแต่ยังยืนอยู่ได้เพราะมีอะไรบางอย่างที่สิงสู่และบงการ มันทำให้เธอยิ่งหวาดกลัวสยดสยองและสิ้นหวัง เธอคิดเพียงอย่างเดียวในเวลานี้ คือเธอต้องรีบหนีไปให้ไกล ไกลจากฝันร้ายนี้ ฟาเนเซ่พยายามวิ่งฝ่าความมืดโดยที่มือยังถูกผูกมัดไพล่หลังและปราศจากเสื้อ ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามหนีจนล้มลุกคลุกคลานในความมืด แต่เธอก็สังเกตได้ว่าข้างหน้าของเธอในตอนนี้มีม้าที่กัดและเธอใช้ขี่มาเมื่อก่อนหน้านี้ มันพยายามลุกขึ้นในความมืด และมันก็คือทางลอดเดียวของเธอ ฟาเนเซ่ได้ตรงเข้าไปหาม้าพร้อมกับออกคำสั่งให้มันหยุดนิ่งและพาเธอหนีไป แต่ม้าที่เธอเห็นในความมืด มันแจ่มชัดมากในเวลานี้ ใบหน้าของมันไม่แตกต่างจากหมาล่าเนื้อที่เธอวิ่งหนีมาเลย มันจ้องมองเธอและแสยะยิ้มก่อนจะปฏิเสธคำสั่งของเธอ สายตาและเสียงที่มันบอกกับเธอ มันทำให้เธอล้มหงายหลังไปด้วยความตกใจ ม้าผีสิงได้ยืนขึ้นพร้อมกับค่อมร่างของฟาเนเซ่เอาไว้ มันก้มหน้าของมันมาใกล้ๆใบหน้าของเธอ พร้อมกับใช้ลิ้นเลียไปตามร่างกายและใบหน้า เสียงกรีดร้องของฟาเนเซ่มันทำให้กัตที่กำลังยุ่งอยู่กับหมาล่าเนื้อได้รับรู้ ภาพที่กัตเห็นคือม้าผีที่กำลังทำอันตรายกับฟาเนเซ่ ภาพนั้นมันทำให้กัตหวนนึกถึงแคทก้าที่ถูกกีฟีดข่มเหง โดยที่เธอไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ความโกรธแค้นที่เกิดขึ้นกับกัตมันทำให้เขาฟาดดาบฟันคอม้าโดยไม่สนใจว่าจะมีคอของฟาเนเซ่รองอยู่เบื้องล่าง แต่คมดาบก็ไม่ได้ทำอันตรายกับฟาเนเซ่ถึงแม้ว่ามันจะห่างเพียงไม่กี่นิ้วก็ตาม การใช้ดาบที่รุนแรงนั้นมันทำให้แผลที่แขนของกัตเปิดขึ้นอีกครั้ง ฟาเนเซ่ในเวลานี้เธอมีแต่ความหวาดกลัว เธอมองดูกัตด้วยตัวที่สั่นเทา กัตจ้องมองฟาเนเซ่ด้วยสายตาที่เหี้ยมเกรียม ก่อนที่เขาจะบอกกับเธอให้อยู่เฉยๆถ้ายังไม่อยากตาย ฟาเนเซ่รับคำสั่งอย่างว่าง่าย ความกลัวทำให้เธอยอมทุกอย่างในเวลานี้ แพ็คอดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมอยู่ๆกัตจึงโกรธขึ้นมาเสียเฉยๆ แต่แล้วภาพในหัวของกัตก็แจ่มชัดในห้วงความคิดของแพ็ค ภาพของแคทก้าที่กำลังถูกบูชายัญโดยเหล่าปีศาจ ภาพเหล่านั้นมันทำให้แพ็คเริ่มเข้าใจกัตมากขึ้น กัตมองดูฝูงหมาผีที่ถูกวิญญาณร้ายสิงสู่ ตอนนี้กัตไม่ห่วงว่าแผลของเขาจะเป็นเช่นไร เพราะตอนนี้เขาโกรธมากนับตั้งแต่เหตุการณ์สุริยคราส และกัตก็ยืนยันว่าจะฆ่าหมาผีเหล่านี้จนถึงรุ่งเช้า ใกล้รุ่งเช้าของอีกวัน ฟาเนเซ่มองดูกัตที่เหนื่อยหอบหมดแรงบนเนินเล็กๆภายใต้แสงอันอบอุ่นของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้น ภาพนั้นมันทำให้เธอรู้สึกใจอย่างประหลาด ก่อนที่เธอจะมองดูตัวเองในยามค่ำคืนที่ผ่านมา กัตที่เข้าต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างที่ยากจะเข้าใจ แต่เธอกลับค้นหาวิธีการหลบหนี และไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำว่า พระเจ้าที่เธอสวดมนต์ภาวนาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จะช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ เธอก้มหน้าแนบไปกับพื้นด้วยความละอาย ก่อนจะพบว่าภายใต้ท้องฟ้าที่สว่างและยิ่งใหญ่ เธอก็เป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆที่อ่อนแอและไร้พลัง แต่ในขณะที่ฟาเนเซ่กำลังก้มหน้าอยู่นั้น วิญญาณที่ยังหลงเหลืออยู่ได้แอบเข้ามาหาเธอ ก่อนที่มันจะป้อนความคิดอันดำมืดใส่หัวของเธอ เมื่อจิตใจของเธอไม่มั่นคง มันก็พร้อมที่จะสิงสู่ร่างของเธอ วิญญาณร้ายได้กระซิบบอกเธอ ว่าลึกๆแล้วภายในร่างกายและคำพูดที่สวยหรูของฟาเนเซ่ มันมีความปรารถนาอันดำมืดที่ถูกปกปิดและบอกใครไม่ได้ ความปรารถนาในร่างกาย ที่รับรู้ผ่านเนื้อหนังของกัตในคืนวันทรมาน หรือแม้แต่ในยามที่เธอลงโทษตัวเองด้วยแส้ ความเจ็บปวดนั้น มันซ่อนเร้นไปด้วยความปรารถนาและราคะที่เธอมี วิญญาณร้ายใช้เสียงกระซิบนั้น ทำให้ฟาเนเซ่หวั่นไหวและจิตใจไม่มั่นคง ก่อนที่มัน จะเข้าครอบงำจิตใจและสิงสู่ร่างกายของเธอ ฟาเนเซ่ที่ถูกครอบงำโดยวิญญาณร้ายได้เดินตรงเข้ามาหากัตด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า แขนที่ถูกมัดของเธอได้เป็นอิสระแล้ว ฟาเนเซ่จ้องมองกัตก่อนจะก้มตัวผลักกัตให้นอนลง เธอเลียไปตามลำคอของกัต กัตและแพ็ครู้ดีว่าตอนนี้ฟาเนเซ่ได้ถูกวิญญาณเข้าสิง ฟาเนเซ่ค่อยๆนั่งทับบนคมดาบของกัต โดยมีแพ็คที่มองภาพนั้นตาโตด้วยความตกตะลึง ฟาเนเซ่มัดคอกัตเอาไว้ พร้อมกับบอกให้กัต ยกดาบขึ้นช้าๆเพื่อฆ่าเธอ เธอจะมีความสุขไปพร้อมกับความเจ็บปวดที่กัตมอบให้ กัตคิดจะซัดฟาเนเซ่ให้สลบเพื่อหยุดการกระทำของเธอ แต่ยังไม่ทันที่กัตจะลงมือ แสงแดดในยามเช้าก็โผล่พ้นทิวเขา แสงสาดส่องผ่านก้อนเมฆมากระทบที่ร่างของฟาเนเซ่ จนวิญญาณที่สิงสู่อยู่ต้องออกจากร่างของเธอ แพ็ครีบเข้าโจมตีวิญญาณร้ายนั้นในทันที กัตบอกให้ฟาเนเซ่ที่ได้สติแล้วรีบลุกขึ้นออกจากตัวของเขา แต่ฟาเนเซ่ที่ได้สติกลับคืนมา เธอร่ำไห้ก่อนจะกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องของฟาเนเซ่ทำให้เซอร์บิโก้ที่กำลังออกค้นหาเธอได้ยิน เขาตรงเข้ามาสวมผ้าคลุมให้กับฟาเนเซ่ที่เปลือยกายอยู่ พร้อมกับพยุงให้เธอลุกขึ้น ฟาเนเซ่สั่งให้เซอร์บิโก้สังหารกัตเพื่อรักษาความลับและเกียรติของเธอ เซอร์บิโก้ได้บอกกับฟาเนเซ่ด้วยท่าทางซื่อๆในแบบของเขาว่า ทางศาสนจักรมีคำสั่งให้จับนักรบดำเป็นๆ อีกทั้งความสามารถของเขาก็ไม่อาจที่จะเอาชนะนักรบดำได้ ฟาเนเซ่ตบหน้าของเซอร์ปิโก้ก่อนจะวิ่งหนีจากไป เซอร์ปิโก้หันมาบอกกับกัตด้วยท่าทีเรียบเฉยเหมือนเดิมว่า กัตทำตัวเป็นศัตรูกับหัวหน้าของเขาอีกแล้ว แต่กัตก็ไม่ได้ใส่ใจในคำพูดของเซอร์ปิโก้อีกเช่นเคย กัตตัดบทสนทนาที่น่าอึดอัดด้วยการหันหลังจากไป แต่ทันใดนั้น เซอร์ปิโก้ที่เรียบเฉยและร่าเริงก็ได้แสดงทักษะที่แท้จริงของเขา ดาบที่ว่องไวของเซอร์ปิโก้ได้เหวี่ยงเข้าใส่กัตอีกทั้งเขายังสามารถหลบดาบของกัตที่สวนเข้ามาได้ในเวลาเดียวกัน ดาบของเซอร์ปิโก้เฉียดเข้าที่แก้มของกัตโดยที่ตัวเขาเองก็เสียหายเล็กน้อยที่รองเท้า เมื่อผลแพ้ชนะออกมาแล้วว่าเซอร์ปิโก้ไม่สามารถจัดการกัตได้ภายในดาบเดียว เขาก็ตัดบทจากกัตไปอย่างงงๆ โดยก่อนจากเซอร์ปิโก้ได้กล่าวลากับแพ็คที่อยู่บนไหล่ของกัตอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นข้อยืนยันได้ว่า เซอร์ปิโก้มองเห็นแพ็ค แพ็คบอกกับกัตว่าเขารับรู้ได้ถึงความเศร้าที่แผ่ออกมาจากฟาเนเซ่ ราวกับว่าเธอติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็น อีกทั้งแพ็คยังสงสัยในเงาภาพที่ปรากฏขึ้นในมโนสำนึกของกัต ทางด้านฟาเนเซ่ เธอครุ่นคิดอย่างหนักเกี่ยวกับกัต โดยไม่สนใจเซอร์ปิโก้ที่ขี่ม้าตามหลังเธอมา เธอกำลังร้องไห้และหาวิธีการฆ่ากัตเพื่อปกป้องไม่ให้ความลับของเธอ ที่เกิดขึ้นกับกัต ได้แพร่งพรายออกไป ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ BERSERK EP ที่ 72 ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ